สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ก่อนที่เราจะไปดู Top Money In นะครับ ใน Top 5 ที่มีเม็ดเงินกระแสเงินเข้ามามากที่สุดเพื่อเก็งกำไร เรามาดูราคาของเซตกันนะครับ เซตวันนี้ลบไป 2.55 จุดนะครับ แต่ว่ายังคงอยู่ที่ 1,417.21 จุดนะครับ ก็คือยังอยู่ที่ 1,400 นะครับ แม้ว่านะครับใน ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าราคาของเซตนั้น หลังจากที่เขียวมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับ MAI ก็เช่นเดียวกันนะครับ MAI ก็ลบ 3.42 จุดนะครับ แต่ก็ยังคงอยู่ที่ 403.77 จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับ อยู่ที่ 1,987.82 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ย่อลงไปเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า ก็คือว่า ท่านที่เขาเรียกท่านผู้รู้ที่เป็นเกี่ยวกับ เทคนิคนะครับ ก็มองแล้วว่า ในลำดับถัดไปทองจะ sideway ขึ้นไปที่ 3,000 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่าพุ่งขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ ก็ ลองหาจังหวะเข้าแล้วก็เก็งกำไรทำกำไรกับทองกันนะครับ คือเราต้องแบ่งกระเป๋าไว้หลายๆอย่างนะครับ เล่นทั้งหุ้นเล่นทั้งคริปโตเล่นทั้ง ทองนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ มันจะได้ถัวเฉลี่ยความเสี่ยงกันออกไปนะครับ ไปดูที่ค่าน้ำมันนะครับอยู่ที่ 82.05 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับสำหรับ WTI นะครับ แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ 86.38 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ก็ sideway บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ราคาของ ค่าเงินบาทกับ US ก็ อยู่ที่ 35.50 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่า แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่า Top Money In นะครับของ นักลงทุน ชาวไทยหรือนักลงทุนต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาที่ตัวใดมากสุดนะครับ ตัวแรกก็คือ Advance นะครับ อย่างที่เราเรียนให้ได้ทราบว่า คลิปก่อนหน้านั้นครับ เราก็เก็งกำไรว่า Advance นั้นจะบวกขึ้นไปต่อนะครับ เขาก็บวกขึ้นมาที่ 3 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 222 บาทนะครับดังนั้นก็ถือว่ายังคงเอาได้ต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปจังหวะอย่างเดียวเราจะไปดูวิจารณ์กันนะครับ ไปดูนะครับว่า 3 เดือนที่ผ่านมาก็ ราคาก็เริ่มเสมอตัวกับฟื้นขึ้นมา 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.33% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมา 1.37% นะครับ มี PE 22 เท่า มี yield 3.51 นะครับ แล้วก็มี EPS กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 7.43 แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 4 บาทในราคา 222 บาทนะครับ ไปดูจังหวะของ กราฟของเขานะครับ ดูเหมือนว่าจะ sideway ขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ยังคงจะต้องทำเงินต่อไปนะครับ จากการเคลื่อนตัวของ ราคาของเขาก็คือ ถ้าเรา ลองดูนะครับว่าเขาเคลื่อนตัวต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดแล้วเจอเส้น2และวันก็เด้งขึ้นไปนะครับโดยเด้งแบบ ไม่กลัวตกหมายความว่า เด้งคือเด้งขึ้นไปแล้วก็ ข้ามหมายความว่า3วันพุ่งขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ จากเดิมที่เขาล่วงลงมานะครับ คือเหมือนกระชากล่วงลงมาแล้วทีนี้3วันนี้เขาก็ ทะยานบวกขึ้นไปนะครับกระโดดก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ ถือว่าก้าวกระโดดขึ้นไปอย่างรุนแรงดุดันทีเดียวแม้ว่าวันนี้ราคาของเซ็ตจะติดลบนะครับแต่ว่าแอดวานนั้นยังคงยืนหนึ่งแล้วก็เป็นตัว ดึงราคาขึ้นไปนะครับ ก็ ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าราคาในวันถัดไปก็อาจจะบวกขึ้นไปได้ต่อเห็นได้จากอะไรครับ volume นะครับ volume เป็นสีเขียวนะครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวแสดงว่ามี volume ซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ แม้ว่านักทุนต่างประเทศนั้นจะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องรอดูในเวลา1 ทุ่มว่า นักลงทุนต่างประเทศนั้นจะ เห็นสมควร sideway เข้ามาเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ดูจาก MACD เขาก็บอกว่าเขากำลังจะวกกลับขึ้นมานะครับบนเส้น zero นะครับ ก็ยืนเหนือเส้น Signal นะครับแล้วก็ RSI ก็ชี้ขึ้นมาที่ 53 เพราะฉะนั้นราคาก็ จะพุ่งยาวขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องจับตาดูว่าในวันพรุ่งนี้นั้นจะพุ่งขึ้นต่อหรือเปล่าวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 7 นะครับอันนี้เราดูของในวันที่ 7 นะครับเพราะฉะนั้น แนวโน้มของในวันที่ 7 ก็คือแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปแต่ว่าถ้านอกเหนือจากวันอื่นๆหมายความว่าถ้าเราไปดูมาดูคลิปนี้วันที่ 8 วันที่ 9 ก็มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เข้าใจในแนวโน้มของในจังหวะถัดไปนะครับ จุดสูงสุดของเขาก็จะขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดตรงนี้นะครับ สูงสุดที่ราคา 227 บาทนะครับทำกำไรสูงสุดพอมาถึงตรงนี้ก็ควรจะพิจารณานะครับพิจารณายังไงครับพิจารณาขายนะครับด้วยการ ตั้งถ้าเกิดมันขึ้นไปสูงสูงขึ้นไปเราก็ปล่อยให้มันขึ้นเราก็ปล่อยให้มันขึ้นไปแต่ถ้ามันย่อตัวกลับลงมาเราต้องตั้ง cut loss หรือว่าตั้ง cut เอากำไรไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ ก็แต่ยังไงซะเราก็ออกได้ออกจาก การเป็นชาวดอยนะครับแม้ว่าจะทิ้งบางท่านที่ ไม่รู้ไม่ชี้หรือว่าออกไม่ทัน ก็เป็นจังหวะเอาช่วยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ วิจารณ์กันแบบนี้นะครับ ของ Advance ก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรอย่างต่อไปนะครับในช่วงจังหวะอาทิตย์นี้นะครับ ถัดมานะครับตัวที่2ลืมบอกไปนะครับว่ามีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ 310.56 million นะครับแล้วก็มี value 1,503.23 million นะครับสำหรับ Advance นะครับมีเม็ดเงินเข้ามา มาที่อันดับ2นะครับมีเม็ดเงินเข้ามาเช่นเดียวกัน 222 23.32 M นะครับแล้วก็มี value อยู่ 1,050.47 million นะครับ โดยวันนี้ก็บวกขึ้นไปนะครับ 0.75 นะครับสำหรับปตท GC นะครับ ซึ่งปตท GC นี้เขาก็ทำกำไรด้วยการของราคาของหุ้นล้วนๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับไม่มี P ไม่มี PE ไม่มี DPS คือการปันผล แล้วก็มี EPS ยังขาดทุนนะครับลบ 1.22 แต่ว่าโดยทั่วไปก็คือราคาก็มาดูที่ราคาของการเคลื่อนที่ของเขานะครับ โดยถ้าดู 3 เดือนก็ยังลบอยู่ 6.25%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 12.78 แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 5.63%นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้นยังคงมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไป แล้วตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับว่า เขา ขึ้นมาสูงสุด ทีนี้มันก็จะเป็นจุดต่ำสุดลงไปนะครับ พอเห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก volume การซื้อขายนะครับ เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ แม้ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า volume ของนักทุนต่างประเทศนั้นเป็นสีแดง เราก็รอดูของ1 ทุ่มวันนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเขากำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นต่อหรือย่อลงมานะครับ เพราะเนื่องจากว่า ลักษณะของแท่งเทียนเป็นลักษณะของโดจินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาพุ่งขึ้นต่อนะครับ พุ่งขึ้นต่อก็จะทำกำไรให้พุ่งขึ้นไปที่เส้น2ร้อยวันนะครับ ก็ไปชนเส้น2ร้อยวัน ถ้าสามารถมี power ต่อก็จะ ทะลุ แต่ว่าถ้าไม่สามารถมี กำลังยืนเหนือเส้น2ร้อยวันได้ก็จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาทำ new low ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับปตท GC เพราะฉะนั้นตรงนี้จังหวะตรงนี้ก็คือยังเป็นจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ ยังคงมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปนะครับ ก็ อาจจะได้กำไรขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วสุดท้ายถ้าเขาไม่สามารถที่จะ sideway ขึ้นเหนือเส้น2ร้อยวันโดยได้ เขาก็จะ sideway down แล้วก็ลงมาที่ จุดต่ำสุดของ linear regression อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับตัวปตท GC นะครับ ถัดมานะครับตัว KCE นะครับ KCE นะครับ ตัวนี้ก็ น่าสนใจนะครับ ก็ใน Channel BOK BKOK Stock นะครับ Channel นะครับ ก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าเราก็ได้นำตัว KCE เขาเข้ามานะครับ วันนี้เขาก็บวกขึ้นไปอีก 2.25 บาทนะครับ คือถ้าเขาบวกนี่เขาก็จะบวกขึ้นไปได้ตลอดนะครับสำหรับตัว KCE นะครับ คือก็เป็นหุ้นที่คุณแอมนะครับ เขาก็ถือเอาไว้นะครับ หรือเป็น CEO นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คุณแอมก็ กับคุณออมสุชานะครับ ก็ น่าจะทราบกันนะครับ จังหวะของเขายังคง sideway up ขึ้นมานะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 25.14% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 2.23% นะครับ ส่วน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 8.02% นะครับ มี PE 36 เท่า มี yield อยู่ 2.79 มี EPS 0.61 แล้วก็มี DPS อยู่ 0.60 ในราคา 57 บาท 25 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขานะครับว่าเป็นจังหวะอะไรในกราฟนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าจังหวะของกราฟนั้นมันก็จะมี life cycle นะครับ life cycle ราคาขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็ลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วก็จะพุ่งกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็คือจังหวะที่จะเก็งกำไรให้ sideway ขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ เห็นได้จากนะครับการเคลื่อนตัวตอนนี้ก็คือว่าค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ ขยายขึ้นมาให้เห็นนะครับว่าเขาเปิดกระโดดนะครับเขาเปิดกระโดดเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนา หมายความว่ายังไงครับ เปิดกระโดดขึ้นมาเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนา ก็หมายความว่า เขาจะเปิด คือจะมีโอกาสบวกขึ้นไปได้อีกนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดของเขาก็คือจุด linear regression สูงสุดก็คือราคาที่ 66 หรือ 69 บาทนะครับ มีโอกาสที่จะไปแตะตรงนั้นนะครับ โดยเห็นได้จาก volume นะครับ เป็น volume ซื้อนะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวนะครับ มี volume 12.64 million นะครับ ของนักทุนภายนอกนั้นยังคงเป็นสีแดงแต่ก็รอ 19 นาฬิกาวันนี้นะครับ จะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ ส่วน MACD ก็ยังคง sideway ขึ้นมา ยืนเหนือเส้น Signal แล้วก็ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI ก็อยู่ที่ 60 นะครับ ก็ยังถือว่าดีดขึ้นมาได้อีก ก็คือดีดขึ้นไปที่จุดสูงสุด คือราคา 66 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวไหนๆก็ยังบ่งบอกว่าราคาคงยังจะต้อง sideway ทำกำไรขึ้นไปได้ต่อไปนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านหวังกำไรราคารับที่ 57.25 แล้วก็แนวต้านที่ 66 บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ สามตัวแล้วนะครับ มาที่ BCG นะครับคาราบาวกรุ๊ปนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มดีดกลับขึ้นมานะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 37.94 million แล้วก็มี value อยู่ 577.11 million นะครับ ราคาของคาราบาวกรุ๊ปเริ่มค่อยๆทยอยสูงขึ้นไปนะครับและขนาดแม้ว่าตอนนี้ คือเขาเรียกอะไรนะครับโรงงานผลิตเบียร์ของเขาพร้อมทำงานลงทุนไป 4,000 กว่าล้านนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะครับใบอนุญาตเขาก็ขอเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่รอจังหวะว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดขายเพียงเท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้เขาก็ขายในเยอรมันตะวันแดงเรียบร้อยให้เซิร์ฟให้ชิมกันเรียบร้อยนะครับในเบียร์รสชาติของเบียร์น่าจะเป็นที่พึงพอใจของท่านนักลงทุน เราก็ไปแอบ ลองดูแล้วกันในเยอรมันตะวันแดงในหลายๆสาขานะครับ ก็ลองดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่จะมาพังงาดในธุรกิจน้ำ สีทองทองนะครับโดย มีงบทั้งสิ้นหมายความว่ามีรายได้ทั้งสิ้น 200,000 กว่าล้านต่อปีนะครับ ซึ่งจะไปแย่งกันใน 200,000 กว่าล้านต่อปีใน 3 เจ้านี้นะครับก็จะมี กลุ่มลีโอนะครับแล้วก็กลุ่มเบียร์ช้างแล้วก็กลุ่ม คาราบาวนะครับ3กลุ่มดูว่าใครจะกล้า สู้การทางด้านราคานะครับ คือถ้าราคาต่ำออกมาแล้วก็แถมแล้วคุณภาพดีด้วยแล้วก็เป็น เขาเรียก ทางคาราบาวนี่เขาก็ยืนยันว่าเขาใช้โน้ตฮาวจากเยอรมันจริงๆนะครับโดยใช้มอนต์นะครับ โดยใช้มอนต์ในการแล้วก็ยีสต์เพื่อให้เกิดยีสต์แล้วก็อะไรหลายสิ่งหลายอย่างต้องไปลองดูในคลิปของการเปิดตัวของ โรงเบียร์ของคาราบาวแดงใน YouTube นะครับท่านก็จะเข้าใจว่าทำไมราคาของ คาราบาวแดงถึงค่อยๆสวิงกลับขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปตั้ง 2.25 บาทนะครับเราไปดูจังหวะของเขานะครับว่าจะขึ้นไปยังไงแล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุทะลวงทำกำไรขึ้นไปนะครับเห็นจากจังหวะการเคลื่อนตัวขึ้นไปใช่ไหมครับแล้ววันนี้ก็เปิดกระโดดนะครับเขาเปิดกระโดดเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นเหมือนลักษณะของโดจิซึ่งกำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นไปต่อได้หรือเปล่านะครับพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันหรือจะทะลุเส้น200วันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามี volume ซื้อเป็น volume สีเขียวนะครับ ซื้ออยู่ 7.73 million นะครับแล้วก็ MACD ยังคง sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสัญญาณแล้วก็กำลังจะขึ้นไปแตะเส้น zero นะครับ RSI อยู่ที่ 56 นะครับถือว่ามันอนุญาตให้ราคาพุ่งยาวขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเร็วๆวันนี้ตัวคาราบาวกรุ๊ปนี้ก็อาจจะมีราคาพุ่งทะลุขึ้นไปเพราะว่า จากราคาที่เราเห็นวันนี้เขาก็เปิดตัดกระโดดขึ้นไปนะครับเปิดกระโดดเป็นสีเขียวก็หมายความว่าราคาก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปเป็นสีเขียวแบบตัว แบบราคาของ Advance นะครับ แล้วก็ราคาของตัว อีกตัวหนึ่งที่เรา ก็คือ KCE นะครับราคาก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแนวโน้มมันดีนะครับสำหรับหุ้นคาราบาวแดงท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ากลยุทธ์ของเขาเขาจะใช้กลยุทธ์ภายใน 2 ปีนี้เขาจะต้อง ขายเบียร์ให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เขาผลิตเบียร์เรียบร้อยแล้วก็มีไซโลมีพื้นที่จัดเก็บกว่า 4,000 ล้านนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมขยับขยายในโอกาสโปรเจกต์ถัดไปด้วยนะครับมีเบียร์ตั้ง 5-6 รสชาตินะครับน่าสนใจนะครับท่านก็ลองไปดูนะครับ แต่ว่าเราก็แนะนำได้เท่านี้นะครับเพื่อ ท่านนักลงทุนก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่ว่าแนวทางของเขาเป็นจังหวะขาขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับคาราบาวกรุ๊ป มาที่ตัวที่ 5 นะครับคือ CRC นะครับ CRC นะครับ Central Retail Corporation นะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการ ทำทางด้าน เกี่ยวกับ Retail นะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ สำหรับเซ็นทรัลเขาก็ทำเล็กๆไม่เป็นนะครับเขาก็ต้องทำใหญ่ๆนะครับวันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 38.55 million นะครับแล้วก็มี value อยู่ 341.80 million นะครับ จังหวะของเขานะครับแม้ว่าตอนนี้เพิ่งจะดีดกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับบวกไปที่ 0.50 ราคาอยู่ที่ 37.50 นะครับ3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับเขาก็ยังคงลบติดลบอยู่ 3.65% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบอยู่ 5.06% แต่ว่า1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ 1.96 ก็ถือว่าลบลงน้อยๆค่อยๆพุ่งทะลุขึ้นมานะครับเหมือนจะ turnaround ราคาขึ้นไปนะครับมี PE 27.51% มี yield อยู่ 1.28% แล้วก็มี EPS อยู่ 0.62 สตางค์นะครับแล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ 0.448 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขากันนะครับว่าจังหวะของเขานั้นแม้ว่าตอนนี้เหมือนกำลังบอกว่ายังไม่มั่นใจว่าจะเป็นจังหวะ turnaround ได้หรือยังนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูจากหน่วยก้านแล้วก็แนวโน้มก็คือว่าตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่ให้เข้าช้อนนะครับ เพราะอะไรครับจังหวะของเขาก็คือเขาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เรามั่นใจได้อย่างไรครับก็ดูจากจังหวะการลงมาของ life cycle หรือ life ราคาของชีวิตนะครับของการเคลื่อนที่ของราคาเมื่อลงมาที่ข้างล่างเสร็จก็จะค่อยๆเบียดตัวเองแล้วก็เลือกข้างเป็นขาขึ้นแล้ว sideway ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ถ้าราคาแถวนี้ก็ถือว่าเป็นราคาต่ำ ก็เหมาะเจาะในการที่จะเข้าเก็งกำไรไว้นะครับ แต่ว่านักลงทุนยังคงไม่เชื่อมั่นนะครับเพราะว่าอะไรครับมี volume สีแดงนะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ RSI แม้ว่า RSI ชี้ขึ้น ดีขึ้นไปที่ 42 แต่ว่าจะให้ดีมันถ้ามันจะให้พุ่งราคาขึ้นไปต้องอยู่ที่ 50 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดู CRC นี่อีกประมาณสักวัน 2 วัน เพื่อความมั่นใจว่าเขาจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ยังคงไม่มั่นใจว่าเขาจะดีดกลับได้หรือยังยังพูดว่าเขากลับมาได้หรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูจังหวะของเขาในจังหวะถัดไปนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ราคาเขาก็ดูเหมือนบวกกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ รอลุ้น CRC กันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ แล้วก็ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ก็ขออนุญาตแล้วก็ ประกาศกันว่าทุกท่านที่สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการ ขออนุญาตว่าท่านก็ควรที่จะ คือต้องมีการทำบุญนะครับ เพราะว่า คือเขาเรียกอะไรนะครับมันต้องมีการทำบุญทำทานนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเราก็อยากจะได้ตังค์จากทุกท่าน แต่เราไม่ได้ขอ มากมายนะครับ เราก็ขอให้ท่านบริจาคแต่พอเพียงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ 55 บาทนะครับ ท่านก็บริจาคเพียง 55 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น กำลังเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามัน จะเสียเวลาของทุกท่านมาก เราต้องกราบขออภัยที่ให้ทุกท่านนั้นใช้สละระยะเวลาในการที่ กดโอนมาให้เรานะครับ ก็คือ ต้องมีวิธีท่านถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับการพิสูจน์นะครับ ถ้าเกิดท่านจะเล่นท่านจะลงทุนได้นะครับ ก็ต้องพิสูจน์ด้วยการ บริจาคเข้ามาให้ได้นะครับ ให้ผ่านพ้น ไม่ว่าจะเป็นความยากลำบากในการใช้ระยะเวลาต่างๆ แล้วก็เทคนิคนะครับ ถ้าเกิดท่านทำได้ก็ถือว่าท่านสามารถที่จะเล่นหุ้นได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากท่านไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็กราบขอประทานอภัยนะครับ ถ้าเกิดสิ่งใดผิดพลาดไปนะครับ ก็กราบประทานเอาไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ